สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้เราจะมาทำวุ้นข้าวโพดค่ะ เริ่มต้นเราก็จะทำตัววุ้นข้าวโพดก่อนนะคะ โดยใส่น้ำเปล่า ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ผงวุ้นอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แช่ผงวุ้นเอาไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ให้ผงวุ้นอิ่มตัวชุ่มน้ำ เสร็จแล้วก็นำขึ้นตั้งไฟต้มให้เดือดค่ะ ใส่สารให้ความหวานแทนน้ำตาลครึ่งถ้วยตวงนะคะ หรือว่าประมาณ แปดสิบห้ากรัมค่ะ คนให้ละลายนะคะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวุ้นมีลักษณะหนึบๆค่ะ ใส่ข้าวโพดหวานนะคะ วันนี้ส้มโอใช้เป็นข้าวโพดหวานแกะเม็ด ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ปิดไฟยกลง พักให้คลายความร้อนนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปตักเทใส่ในพิมพ์วุ้นค่ะ โดยตัวพิมพ์วุ้นเราจะวางใส่ในถาดนะคะ เพื่อว่าจะได้ยกเข้าไปในตู้เย็นได้ง่ายขึ้นค่ะ หาถ้วยใบเล็กๆนะคะ สำหรับรองพิมพ์ขนมค่ะ เพราะว่าเราจะทำวุ้นข้าวโพดของเราให้มีลักษณะเอียงๆสวยๆนะคะ ตักวุ้นข้าวโพดใส่ในพิมพ์นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปเข้าตู้เย็นแช่ไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำวุ้นใสในส่วนที่เป็นฐานนะคะ ก็จะเติมน้ำ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ต่อผงวุ้นอีกหนึ่งช้อนชา แช่ผงวุ้นให้อิ่มตัวชุ่มน้ำประมาณ สิบ นาทีเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปต้ม พอเดือดก็ใส่สารให้ความหวานแทนน้ำตาลประมาณ หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวงหรือว่า สี่สิบสอง กรัมค่ะ เคี่ยวให้เดือดเยอะๆ ฟูขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปหยดสีผสมอาหารค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็นำไปเทใส่ในพิมพ์วุ้นทับกับวุ้นข้าวโพดที่เราทำเอาไว้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูวุ้นข้าวโพดของเราวันนี้นะคะ เราก็จะแกะวุ้นออกจากพิมพ์ค่ะ สีสวยน่าทานดีนะคะ เมนูขนมหวานแบบคลีนๆเพื่อสุขภาพค่ะ คนที่ควบคุมน้ำหนักก็สามารถทานได้นะคะ จัดใส่จานแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นอีกครั้งหนึ่ง ทานแบบแช่เย็นอร่อยชื่นใจมากๆเลยค่ะ ยังไงลองทำทานกันดูนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆของช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้าน ทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ